พบกับ FC Mobile นะคะ แล้วก็มาพบกับชาว FC ช่องด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาสุ่มเพชรแล้ว 15,000 เพชรนั่นเอง เพชรเยอะค่ะ ก็เลยอยากสุ่มเพชร 15,000 เพชรไปเลยปะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้ 15,000 เพชรของเกลจะได้อะไร อันนี้เนาะ 15,000 เพชร รางวัลที่ได้แน่นอนก็จะเป็น 99 ถึง 107 นักเตะค่ะเวอร์ชันไม่รู้ อันนี้รางวัลที่สามารถเป็นไปได้ ที่เป็นไปได้นะคะ อ่ะ ได้เวลาแล้ว ต้องนับ1ถึง10นะคะ เป็นการเอาเคล็ด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กดแล้วนะ ตึง ไปแล้ว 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 ว้าวว้าวว้าว ได้อะไรอ่ะ 500,000 เหรียญ คือไม่อลังการเลยเหรอ 15,000 เพชรนะ CAM 99 งั้นเหรอ เดี๋ยวเกลจะเอาไปขายต่อนะคะ ขายถ่ายทอดที่ตลาดเลย เพราะว่าที่ขายเพราะอะไร CAM มี 105 แล้วนะคะ ไม่เอา ไม่ต้องการนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าสามารถขายได้ยันสูงสุด ราคาขายสูงสุด 33 ล้านเหรอ เดี๋ยว ขายสูงสุด 33.70 เหรอ 33 337 อย่างนี้หรือเปล่า อ่ะ ลองขายแบบสูงสุดไปเลย รับเหรียญกันนะคะ จัดไป จัดไป เกลก็มีตังค์ทั้งหมด 58 ล้านนะคะ แต่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ายังซื้ออะไรไม่ได้หรอก <laughs> งั้นเดี๋ยวไปเล่นธรรมดาสัก 1 แมตช์ก็ได้ พาพี่โด พี่โรนัลโด กับพี่เบคแฮมไปนะคะ ตอนนี้เกลมีเพื่อนแล้ว ก็คือพี่โดกับพี่แฮมนะคะ ไม่เหงาแล้วนะคะ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย <laughs> พี่อาเชอร์ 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 อ้าว พี่อาเชอร์ เฮ้ย อ้าว เขาเกือบเข้าแล้วนะเนี่ย เกือบไปเลยจ้า เกือบไปเลยจ้า โอ้ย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  โอ้ สุดยอดอ่ะ เฮ้ย โกแบบ รับสามตลบอ่ะ สุดๆอ่ะ โกแบบสู้มากอ่ะ นึกว่าจะเข้าแล้วนะ เราก็อลเวงอยู่เนาะ ยังเสมอกันนะคะ 0-0 พี่โรนัลโด ว้าย พี่โร พี่โรทำไมทำหงี อ้าว พี่กากา ใช่ไหม คาคา กากา เตะเข้า เย่ ได้1ลูกแล้วนะคะ สรุปพี่โดกับพี่แฮม ไม่เข้านะคะ เอาละ เราต้องทวงเวลาไว้ ทวงเวลาไว้ เพราะเราภารกิจเรายังไม่ชนะเลยวันเนี้ย เอาพี่อาร์เชอร์ เอา ยิง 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 เข้าหรือเปล่าอะ ยังไงอะงง สรุปเข้าหรือไม่เข้า ฮะ คือ อ้าว เข้า เอาแล้ว เข้าแล้ว ภารกิจเราต้องชนะนะคะทุกคน เพราะว่า มันจะต้องทำให้ชนะให้ อ้าว แล้วเตะไปไหนอะนะ โกจะไปไหนอะนะ โอ้ ล้มลุกคลุกคลานแบบสุดๆ น่ารับได้อยู่ วันนี้โกเกลเหนียวนะเนี่ย ชนะแล้วต้องไปต่ออีกแมตช์หนึ่ง ชนะแล้ว 2-0 เย่ ต้องไปต่ออีก1แมตช์ครับ เย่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  ชนะเราต้องไปต่อ นี่ภารกิจเกลสำเร็จแล้วนะ เดี๋ยวเกลรับเพื่อนก่อนนะคะ ภารกิจเกลสำเร็จแล้ว เย่เย่เย่งั้นไปอีกหนึ่งแมตช์นะคะ ระหว่างรอบรรดา FC เชิญเข้าร่วมเล่นนะคะ กำลังสนุกเลย กำลังชนะเลย พี่เบคแฮม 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 ยังไงต่อ ทำไมมันเหมือนแหลกๆอะ เย่เข้าแล้วนะคะ 1-0 เย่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 ดีใจอะ เข้าอีกแล้ว เข้าแล้ว 1-0 นั่นไงเขาก็เข้าเหมือนกันเนาะ เขาก็เข้า1ลูกเหมือนกัน 1เท่าแล้ว คืออะไรอะ ทำไมยืนแบบสองคนน่ารักอะ นั่นไง เขาจะเข้าอีกไหม อุ้ย เมื่อกี้เขาเกือบเข้าเลยนะ เมื่อตะกี้ อ้าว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  อ้าว เลยไปไหนอีก เลยซะงั้น ตอนนี้เหมือนจะเสมอแน่เลย แบบเนี้ย เอ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย จะแย่งได้ไหม ไม่ได้ หมดเวลานะคะ เสมอ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมกันนะคะ ขอบคุณ FC มากๆเลย น่ารักทุกคนเลย บ๊ายบายค่ะ